สวัสดีค่ะ มาฟังสถานการณ์นะคะ อุทกภัยในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ล่าสุดนะคะ น้ำล้นตลิ่งนะคะ เข้าท่วมเขตเมืองปักธงชัยนะคะ เร่งวางกระสอบทรายนะคะ กั้นนะคะ กั้นน้ำที่จะทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนค่ะ สถานการณ์นะคะ น้ำเขื่อนลำพะเพิงนะคะ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ล่าสุดก็พบว่าปริมาณน้ำในเขื่อนลำพะเพิงนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนค่ะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ก็มีน้ำไหลล้นออกจากเขื่อนลำพะเพิงวันละประมาณ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วค่ะ ซึ่งมวลน้ำบางส่วนนะคะ ก็ได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้าน เรือนของประชาชนนะคะ ในเขตตลาดเทศบาลเมืองปักแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะท่วมพื้นผิวถนนนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็มีบ้านเรือนนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองปักนะคะ กว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนที่อยู่ติดกับลำน้ำนะคะ ที่ถูกน้ำท่วมสูงถึงตัวบ้านนะคะ จึงต้องเร่งมือกันจ้าละหวั่นนะคะ นำกระสอบทรายไปวางกั้นเป็นแนวกั้นป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าตัวบ้านนั่นเองค่ะ นายบัลลังก์ไวยศิรินะคะ นายอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าขณะนี้ก็มีน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ตลาดสดนะคะ เทศบาลเมืองปัก และส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่แล้วค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับสร้างความเสียหายมากนัก เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งที่สองในรอบเดือนนี้จะไม่รุนแรงเหมือนน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาค่ะ และมวลน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งคราวนี้นะคะ จะไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองปักไปยังพื้นที่อำเภอโชคชัย จึงได้แจ้งเตือนนะคะ ให้ไปยังพื้นที่อำเภอโชคชัยค่ะ ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้วค่ะ ก็เป็นการเตรียมรับมือได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ได้เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมครั้งแรกที่ผ่านมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ จึงได้มีการเตรียมรับมือไว้ได้ทันค่ะ จึงไม่เกิดเหตุความเสียหายมากนักค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์นะคะ และเป็นภาพมวลน้ำค่ะ ที่เข้าทะลักกับเข้าทะลักพื้นที่ใกล้เคียงกับเขื่อนลำพะเพิงนะคะ ในเขื่อนลำพะเพิงนั้นก็มีน้ำเป็น ปริมาณมากค่ะ ก็ได้เอ่อล้นลงออกมานะคะ วันละ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตรเลยค่ะ ก็สร้างความเสียหาย ให้แก่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ โดยเฉพาะบริเวณตลาดสดเมืองปักค่ะ ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่นะคะ ก็ระมัดระวัง ด้วยนะคะ ในการสัญจรไปมาค่ะ เนื่องจากมีปริมาณน้ำนะคะ อยู่บนถนนสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อความปลอดภัยก็ขอให้สัญจรด้วยความระมัดระวังค่ะ